TACC นะครับ วันนี้ผมเลือกมาเป็นหุ้นเด่นให้เพราะว่าราคาที่ยืนแบบ แปด บาทค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ จริงๆเนี่ย TACC นี่ต้องบอกว่าเราเชียร์แบบปากเปียกปากแฉะมากเลยนะ ตั้งแต่ประมาณ ประมาณ เจ็ด บาทนะ ตอนนี้
ใช่
ก็มาตามคาดเนี่ยมาช้าหน่อยแต่ว่าตอนนี้ แปด บาทกว่าแล้วนะครับ แล้วก็เอาลุกต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวในหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มที่กำไร
ค่ะ
คิว สาม จะดีนะพี่ต่าย
ถูกค่ะ คือ คิว สาม เนี่ยเราก็จะเจอเรื่องโควิดนะคะ แล้วก็เจอ supply chain ของเซเว่นที่มีถูกกระทบบ้างในแง่ของโลจิสติกนะคะ ใครที่ไปขายอยู่กับเซเว่นเยอะๆก็จะมีถูกผลกระทบ โดยเฉพาะคนที่มีโรงงานนะ อย่าง เอ็น เอส แอล หรือว่าอย่างโกคอนที่เราเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ ถ้ามีโรงงานแล้วถูกกระทบเนี่ย อันนี้ก็จะได้รับผลกระทบในแง่ของกำไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ TACC ค่ะ เขาไม่ได้มีโรงงาน เอ่อ เป็นของตัวเองที่มากขนาดนั้น คือมีแหละ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะผลิตแล้ว supply ให้กับตัวเองได้เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะ โอ อี เอ็ม เพราะฉะนั้นถ้าดูกันตามจริงแล้ว TACC ก็เหมือนเป็นธุรกิจ trading นะคะ ไปจ้างคนอื่นมาผลิตแล้วก็ขายให้กับเซเว่นอีกทีนึง
อืม
แล้วก็กินส่วนต่างกำไรจากตรงนั้น เพราะฉะนั้นทำให้ คิว สาม ของเขาเนี่ยค่ะ ถูกผลกระทบเนี่ยค่อนข้างน้อย ตอนนี้เราทำไว้ สี่สิบเก้า บาท เอ่อ สี่สิบเก้า ล้านเกือบๆห้าสิบ
โอ้โหแค่นั้น
ล้าน
ครับ
นะคะ Q on Q จะลดลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year ดีขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ดูแล้วไปไปมาๆเผลอๆอาจจะดีกว่าที่คาดนะคะ กำไรอาจจะเห็นแบบสัก
อืม
ห้าสิบ กว่าล้าน ด้วยผลกระทบที่เขาถูกกระทบจำกัดจริงๆในแง่ของโควิดนะคะ
ครับ
ในขณะที่พอการฟื้นตัว พอเซเว่นกลับมา reopen เปิดสาขาได้ปกติลูกค้าเริ่มออกจากบ้านมากขึ้น แล้วก็เข้าร้านเซเว่นเนี่ยค่ะ TACC ก็ยังได้อานิสงส์ตามไปด้วยนะคะ เดือนตุลามาเนี่ยถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเลย แล้วถ้ายิ่งมีคนออกต่างจังหวัดมากขึ้น สาขาของเซเว่นที่อยู่ตามปั๊มน้ำมัน ที่เวลาเราเดินทางแล้วเราก็ต้องแวะกันนะคะ อันเนี้ย traffic ก็จะดีขึ้น
อืม
TACC ก็มีของที่ขายอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นในส่วนของธุรกิจเดิมที่อยู่กับเซเว่น ในส่วนของธุรกิจใหม่ลูกค้าใหม่ๆก็ยังทยอยเข้ามาต่อเนื่องค่ะ ตัว Lotus อันนี้ก็เริ่มเข้าไปแล้ว ทั้งสาขาใหญ่และสาขาเล็กนะคะ เข้าไปกับบาวคาเฟ่ด้วย แล้วก็ตอนนี้กำลังดีลอยู่กับบอนคาเฟ่
ครับ
ซึ่งจริงๆตัวบอนคาเฟ่เนี่ยเขาอาจจะเป็นสาขาเป็นจำคือจำนวนสาขาเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่บอนคาเฟ่เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของกาแฟ มีการพัฒนาในเรื่องของเมล็ดกาแฟเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที เอซีซี
ครับ
ก็เข้าไปได้ เพราะ TACC เขาเก่งตัว non กาแฟ คือตัว non coffee ก็เข้าไปแล้วก็ไป synergy ไป เจ วี ร่วมร่วมกันได้นะคะ คงจะได้เห็นความคืบหน้าอะไรกันในอนาคตถัดมาสำหรับการดีลกับตัวบอนคาเฟ่นะคะ ตัวในแง่กำไร คิว สาม อย่างที่บอกว่าอาจจะดูดีกว่าที่คิด คิว สี่ ยังฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง ปีหน้าเราก็คิดเราก็คิดว่าเขาก็ยังกำไรเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะมีการไปกัมพูชากับเซเว่นมากขึ้น พอปีหน้าโควิดจางๆลงไปแล้วอะค่ะ ก็คงจะรุกในแง่ของการเปิดสาขาใหม่ที่กัมพูชานะคะ และก็อาจจะเห็นสาขาใหม่ที่ลาวด้วย อันนี้ TACC ก็จะตามไปทั้งสองประเทศเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ายังมี catalyst หนุนในแง่ของการฟื้นตัวของ TACC อยู่หลายปัจจัยนะคะ ตัวในแง่ของ กำไรเรายังประมาณการไว้ตามเดิมนะคะ ปีนี้ปีหน้ายังโตได้ต่อค่ะ ส่วนราคาเป้าหมายค่ะ เราปรับไปใช้ปีหน้าก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ เราให้ไว้เนี่ยคือ เก้าบาทห้าสิบ เป็นราคาเป้าหมายปีหน้าก็ยังมี upside อยู่ค่ะ แล้วเราก็ยังชอบอยู่สำหรับในกลุ่มเครื่องดื่ม โมเมนตัมของกำไรยังดูค่อนข้างดีค่ะ ก็เลยหยิบมาฝากกัน
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
เป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ TACC ราคาเป้าหมาย เก้าบาทห้าสิบ นะครับ